ขาเจ็บเป็นอะไรคะ ระวังรถนะลูก ยอดกับย้อย วันนี้มาหายอดกับย้อย กินข้าวเลยลูก กินข้าวยัง นี่ไง ไปกินกับยอดไป ยอดกินข้าวเลย ไปกับแม่ไม่ได้ ไม่ต้องมาอ้อนเลย ไม่ต้องมาอ้อนเลย ไปกินข้าว โอเค เก่งมาก คนสวย เฮ้ย เห่าแม่ทำไมล่ะลูก เห่าแม่ทำไม ยอดกับย้อยน่ารักมาก รู้เวลาแม่มาเลยใช่ไหมลูก มานอนรอเลย น่ารักมากเลยลูก อย่าเห่าแม่สิ เห่าแม่ทำไม แม่ก็กลัวนะ แม่ก็กลัวดิ เห่าแม่ทำไม มาลูกมา ดำน้อยมาลูกมา เร็ว มากินปลา คนหล่อ กลัวแม่อีกคน กลัวแม่ทำไมล่ะลูก กลัวแม่ทำไม นี่ไงแม่อะ แม่ปิดแมสเลยกลัวเลย โอ้ย กินกันใหญ่เลย แม่ปิดแมสเลยกลัวแม่ใช่ไหมลูก มันฝุ่นเยอะอะลูก แม่เลยต้องปิด โอเค นี่ไงลูก นี่ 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 นี่ลูก นี่ คนสวยของแม่มา คนสวยมา สองคนนี้จำแม่ไม่ได้ แม่ใส่แมสลูก แม่ถอดแมสไม่ได้ ฝุ่นเยอะ โอเคไหม คนเก่ง ยอดกับย้อยมาแล้ว ไปแล้วนะลูก แม่ไปแล้วนะ เห่ากันใหญ่เลย